กินได้อยู่ใส่หาตัวนี้
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้สาวแพงก็มีข่าวดีแหละพี่น้อง ข่าวดีทาง เอื้อย พัดเนาะทางอิตาลีพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ เพิ่นก็ส่งเงินจำนวนก้อนบักใหญ่เนาะพี่น้อง มาให้อัน
เป่าให้น้องเบิ่งอีกจ้ะ
ก้อนบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> ก้อนบักใหญ่เลยเนาะก็มาให้อัน
เอาเป่า
หลายคนอยู่พี่น้อง
เป่าให้น้องเบิ่งลูก
สิมีไผก็
จ้ะ
ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะสิมีไผเนาะเงินก้อนบักใหญ่นี่ เงินก้อนจำนวนบักใหญ่กับ มื้อนี้ก็สิมาทำคลิป แบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ก้อนหนึ่งก็ เหลือไว้อีกเนาะพี่น้องเหลือไว้เห็นยังก็ติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไผแดงก็ มาเบิ่งเนาะพี่น้องนั่งสรูปสลาบอยู่มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเข้าอันเด้อมาเข้ากล้องเด้อ นี่
มาเขาก็
มามามา มาพี่เด้อมาเตียงพี่ ผู้ใดอยากได้เงินก็มาเด้อผู้ใดบ่อยากได้ก็เมื่อได้เด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากได้เงินก็เข้ามาเด้อ
สบายดีป้าลุง
มามามา
คุณตาคุณทวดคุณย่าคุณยายสบายดี สบายดี
มาเด้อป้าดำเจ้ายังค่าร้านสั่งหน่อยเจ้าอยู่บ่
ยังไม่จบ
มาเด้อลูก
เดี๋ยวเขากันจะด่าค่อยแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศเย็นๆพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามีผู้หนึ่งเพิ่นโชว์
หืม
มีผู้หนึ่งเพิ่นโซ่กล้าม ได้แล้วก็มีผู้โซ่กล้ามดอก
หนาวมากเลย กอดเอาฉันหน่อยเซ่ฉันหนาว
ไป
ก็ตลกพี่น้อง
กอดเอาเนสซี่เพิ่น
กอดฉันหน่อยเซ่ฉันหนาวนะ
บ่ สัญญาณ
อุ้ย
จ้าจ้า
เป็นอะไรเป่าไปผมมาแต่ ป้าดำกับอาเต้มาเด้อ
ป่าคนนะลูก
อาเต้มานั่งใกล้เด้ออาเต้อย่ากอดเด้
พากันดีใจอยู่บ่ฮือได้เข่ากล้องนี่ฮะ
จ้าจ้าสบายดีเลยลูกพ่อพ่ออย่ากัดอย่ากัดลูกหล่ะอย่ากัด หยุดลูกบาดนี้หยุดเล่น
ไปอยู่น้ำเน็ตปดเกิบก่อนลูก ปดเกิบก่อน พากันดีใจอยู่บ่สิได้หับข่าวดีนี่เนาะ
ดีใจ
ดีใจ
ส่วนดีใจจังเลยอยู่ทางไหนมาเด้อ
มามาไปนั่งกินแต่ขนมน่ะ
มาเด้อลูก
ไปยังว่าไป มาเด้อ คันอยากได้เงินไปกินขนมนี่ มาเด้อ นี่ นี่ นี่
ดีใจอยู่ลูก ดีใจอยู่
เนาะ เฮาก็สิมอบเลยเนาะ
อยากอายผู้สาวได้
ผู้ที่หนึ่ง ผู้ที่หนึ่งนี่ถืก
สาวเสือหน่อย
ถืกหนักกว่าหมู่แล้วพี่น้องเนาะ
ไปเด้ คือสิได้หลายแท้
เด้เนาะ
หนักเท่าใดเฮ้ย หนัก
เด้เนาะ
ส่ำก้อนหินอยู่บ่เฮ้ย
ไม่ ส่ำหั้นแหละเนาะ
ส่ำก้อนหินบักใหญ่อยู่บ่เฮ้ย
สาวพรทิพย์นี่เป็นเดือน เป็นเดือน เป็น 2 เดือนก็หาบ่ได้ดอกส่ำนี่เนาะ
โอ้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
มอบเงินให้สาวพรทิพย์ได้ 3,000 บาทพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้ายบ่เอื้อย
เอื้อย เอื้อย
เอื้อยบ่
เอื้อยผัดเนาะ ทางอิตาลี
เอื้อยผัด ขอบคุณเอื้อยผัดเด้อ อยู่ทางอิตาลีเนาะ
กล้องเฮามันบ่อยากเห็นโพดว่ะ เอายับออกอีกเนาะ
แข็งเนาะ
ผู้ที่สองป้าดำ
น้ำมูก น้ำมูก
ป้าดำ เบิ่ง อันนี้เอื้อยให้เอามาเฮ็ดแนวอันกันขโมยเฮือนไผเจ้านั่น
ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอื้อยเอ้ย ที่เอาเงินมาให้เอื้อย กันขโมยก็ได้
ซื้อลวดกันขโมย
เหล็ก
ซื้อเหล็ก
ซื้อเหล็ก
เหล็กกันขโมยกะ
ซื้อเหล็กเป็นนิ้วเอา
ขอบใจหลาย
ผู้ที่สามกับป้าเมา 1,000
ขอบคุณค่ะ ได้ฮับแล้วเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้น
นางวัด นางวัดก็ 1,000
ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ
ขอบพระคุณเด้อเด้อ
ขอให้มีความสุขทุกๆ วัน
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ
น้องวัดซื้อนมคือเก่า เพราะว่าเพิ่นยังกินนมเนาะ จานขีดกับน้องนี่ก็ 1,000 แต่แบ่งกันคนละ 500
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ
พอดีแบ่งสรรปันส่วนให้เรียบร้อย
ใส่น้องเด้
เรียบร้อย แบ่งแล้ว
เรียบร้อย
คนละ 500
ใช่ลูกชาย โอ้ย อยากมาหาป้า
หาแม่ หาแม่
มา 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 มาหาแม่ มาลูก มา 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 มา
อันนี้เป็นของสาวแพงเนาะพี่น้อง เอื้อยว่าบ่ให้บ่ได้แล้วว่าซะ เจ้าของซอง <laughs> โอ้ย สาวแพงว่าเอาเองเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อเอื้อย
อ้าว สาวแพงกล้องเจ้าบ่สตาร์ท
ฮะ สตาร์ทจังได้นี่นะนี่ คอยเบิ่งอยู่ บ่แม่นป้าเมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็
หยอกสาวแพง หยอกสาวแพง
แพง 500
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
อาเต้กับน้องอีก็ 500 พี่น้องให้เพิ่นไปแบ่งครึ่งป้าดำ ถือคนละ 250
เงินซื้อกินขนม
ข้าวนมเอื้อยวะ น้องอีกับน้องอาเต้
ขอบใจหลายๆ เด้อ
บ่ได้ไหน
ขอบใจแทนหลานอาเต้
มาแม่ นั่งกินขนมเรื่องอยู่
มาเด้อลูกเอาเงินซื้อขนมนะลูกเด้อ
บ่เอาเงินซื้อขนมนะ
มาเด้อลูก
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยมาแบบมากินขนมเอาป้าดำ
เพิ่นอาย
อาย
เอ้ยนางวัด
จ๋า
เพิ่นอายเพิ่นเห็นเด้
อายเสือบ่ลูกมีอายเสือบ่
กับอาเต้เด้อ
เอา เออนี่นี่ของอีหลานี่เอา
เออ
ไปก็ได้ไปก็ได้
เอาจ้าจ้าลืมหายจ้าจ้าเอา
อ้าวให้พรเอื้อย
เด้ของอีหลาได้สามใบพุ่นน่ะ
อีหลาได้สามใบ
ได้หลายกว่าหมู่
ได้หลายตัว
ป้าเมาให้พรเอื้อย
ใบเลยนี่
อันนี้อ่ะ
จ้า
ได้สาม
ให้พรให้พรแต่ละคนซะเนาะผู้ขาว่า
แม่น
ให้ร่วมกันหรือเป็นหยัง
ฮะ
ให้ร่วมกันหรือเป็นหยัง
เอาให้ให้ให้
กันให้ร่วมกัน
เป็นตัวแทน
มอบ
เป็นตัวแทน
มอบให้ทั้งเอ็มะป้าเมาซะสุดนี่
เอออ่ะ
โดยกะน้ำกันนั่นแหละก็ได้
มอบให้จานเป็นได
ฮะ
มอบให้จานเป็น
ไอ้กัปตันไอ้กัปตันบ่มีน้ำหมูเนาะ
เนี่ยเนาะบ่เห็นกำตันเนาะ
อันนี้เป็นไง
เอ้าอันนั้นน่ะก็ตั้งมุกตั้งใจเด้อ
เราซื้อละพรบ่
เออ
รับชิ้นละพ่อ
บ่ตั้งมุกตั้งใจกับซุปผู้ขานี่ละ
อันนี้แม่
เด้อเอื้อยเอ้ย
สามใบเลย
ขาก็ได้มาหับเงินจากเอื้อยจากอิตาลีเนาะเอื้อยยังไง
โดยเอื้อยผาด
เอื้อยพาดก็ขอขอบมกขอบใจ
เทื่อที่สองแหละนี่เนาะ
โดยเทื่อที่สอง
บ่แล้วหลาย
หรือว่าแนวใด
เอื้อยเอาให้ซองทำเถื่อ
โดย
บ่ได้บอกซุมเฮา
ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆ ที่ให้น้องเป็นน้ำใจให้พวกผู้ขาก็ดีมุกดีใจเบิดสุขุสุคนเนาะก็ขอให้เอื้อยมีสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดหรือว่าเหตุการงานสิ่งใดก็ให้รุ่งให้เรื่องทำธุรกิจการงานก็ให้ห่างให้มีบ่ให้เจ็บที่สำคัญก็บ่ให้เจ็บให้เปลี่ยนเลยให้หายจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่สิเกิดขึ้นหรือว่าที่บ่ทันได้เกิดก็ขอให้ระงับดับหายออกจากอันชีวิตของเอื้อยหรือว่าครอบครัวของเอื้อยให้แล้วก็ให้พวกผู้ขาคือกันให้อยู่ดีมีแห้งที่ว่าเอื้อยเอาให้ก็ให้มีสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุขคนผู้ขาความเว้ามันนี่ก็บ่หลายปานใดได้อเอื้อย
แม่นคือฮอดแต่ก่อนกี่ซี่ติ
น่ะเผากันอีกแล้วบาทนี้โลหนึ่ง16,000พ่อแม่พี่น้องอาสาธุโดยขอบใจหลายๆเด้อ
อ่ะบัดนี้ทางป้าเมาเนาะ
ป้าเมาอะไรแบบนี้
ทางป้าเมาก็ได้หับแล้วเด้อเอื้อยเด้อเงินจำนวน 1,000 บาท 1,000 บาทนี่ป้าเมาก็สิบ่ได้กินได้ใส่ดอกป้าเมาสิเอาไปทำบุญ
ทำบุญอยู่ใส่
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเก็บเพื่อนละ1,000 บาท
เออเฮาก็ยังบ่ทันเสีย
ผู้ขาบ่ทันมีเงินเสีย
อันนี้ก็พอดีเลยนี่สิได้เอาไปให้
ผู้ขาก็สิเอาไป
น้องได้เลยเด้อ
เอาไป เสียเนาะเอาไปเสียเฮือนละ1,000 บาทให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาเพิ่นสิเก็บไว้เฮ็ดครัวสะพานเฮ็ดหยังแลบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะหลายอันหลายแนวแหละเนาะ
ถือไว้ให้ยังสะพานหนึ่งครับก็เสียไปทำบุญคือกัน
อันเงินจำนวนนี้น่ะสิบ่ได้กินได้ใช้เด้อเด้อสิเอาไปทำบุญเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมสร้างสาพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองศรีวิไลโอ้ย ก็จักสิเจริญทำได้แล้วมีแต่ขี้ต้มเอามาถมขี้ดิน <laughs> มาขี้หินแห่ประมาณนั่นแหละเนาะบ้านเฮาเนาะ เป็นทางแดงนี่เงินจำนวนนี่เพิ่นสิเอาไปซื้อดินมาถมทางเด้อเอ้ยเด้อ แล้วก็จ้าเฮ็ดครัวเพิ่นว่าอันเพิ่นใหญ่บ้านบ้านเฮาเนาะป้าเมาก็สิเอาไปเสียน้ำเพิ่น ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อขอให้บุญค้ำนำสู้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้มีแต่ความผาสุกความเจริญทุกๆด้านเนาะ คิดสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังนั่นแหละเนาะ ผู้ขาก็คือกันเด้อบ่สุขๆทุกคนนี่ขอให้มีแต่ความดีความงาม
อายผู้สาวเหรอ
สาธุ
ป่านนี้มาสาวพรเนาะพี่น้อง
ก็ดังๆเด้อกล้องมันไกล
ไม้
มันล้นกล้อง
เอาดังๆเด้อมันสาวประที
เพราะว่าไม่คนบ่ได้เอามาเสีย
มาน้อยนึง
สิได้เงินไปเสียแล้ว
ขอบคุณ
มีไม้เพิ่นบ่ลืมเอามา
ทางอิตาลีเนาะ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพ
ง่ายมากนะไม่ง่าย
บ่อยากมาได้
สาวพรก็สิเอาไป
มาเข้ากล้องนั่นนะแม่ยายเขียวเสวยก็มา
เสวยมากับ อาเต้
ก็สิเอาไปเพิ่มเติมใส่ในเฮือน
ชวนมากกับมา
แต่ยังหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะที่ว่า
เห็นแน่นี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 ่
สาวพรก็บ่
มานั่งน้ำหมูแต่ว่าลูก
ได้ซื้ออันยังดอก
มาเด้อลูกล่ะ
บ่เคยเอาเงินอันส่วนที่ พี่น้องป้าลุงไปซื้อ
นี่เด้นี่นะบักหลานี่กับน้องอีนี่นะนี่
เพื่อน
กูละ250นะเนี่ยกินขนมนะเนี่ย
สละเวลา
ไว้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 ลูกหล่ะ
มา ได้ใส่ได้จ่ายในครอบครัว ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ปลอดภัยจากพยาธิทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ให้เอื้อยเดินทางไปทำละทำงานกาให้ปลอดภัย ให้เจอแต่สิ่งดีๆ
บ่แสงคือบ่ค่อยเห็นนะบ่แสง
เอื้อยขึ้นไปร้อยล้านพันล้านเลยเด้อ ร้อยล้านพันล้านเรียนเลยเนาะ
เอาสาวแพงก็สิถือกล้องก่อนพี่น้องเพราะว่ามันเสียงก็บ่ค่อยได้ยินเนาะ
ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆ ดีใจน้ำร้านอาเต้พาดแต่อันนะฮะอาเต้ฮะก็ได้เถื่อเดียวนี่นะพี่น้องเอ้ย เพราะแต่เขาซ่องมาโจนเป็นพระเอกฮะก็ได้250 บาทพี่น้องเอ้ย
เป็นพระเอก
ขอบใจหลายๆ
อ้าว นั่งให้พรเอื้อย
ฮะ
ขอบคุณ
ดู
ก็สิได้กินขนม
หลายๆเนาะขอบคุณหลายๆนี่มาแล้ว
ก็ได้ก็ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเอ้ยที่ฝากให้มา
แพงแพง
สบายดีสบายดี
ขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อันแรกสักพักนะสักก่อน อ่ะสบายดีก่อนลูกอ่ะนกมาลูกอ่ะ
สบายดี
อ้าว
อ่ะบักละนบนบลูกละ
นี่ไปปั่นกับไออีเด้อลูกเด้อ
โอ้ยอาย
ตายเลยนะ
อายยังลูกหลา
สบายดีพี่น้องเอ้ยอ่ะ
โอ้ย หากระไดน้ำหมูครั้งแรกในชีวิต
ดีไม่แห้ง อ่ะมาเสีย ปวดป้อนให้เปิ่นเนาะอ่ะ
ทั้งช่องสาวแพงเนาะฮะก็ได้
สาธุ
ช่องสาวซุยสิได้อยู่
ทานไปแล้วไล่ขึ้นมาก็กล่าวทานมาเสาะไล่เขามาแรงเด้อได้กินได้ทานไปให้
ไปนาเตะก็ไปบวช
อาเต้กับน้องอีเนาะได้ผู้ 250ก็ขอให้เป็นบุญกุศลเด้อให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมั่นยืนรุ่งเรือง
โดย
ทุกๆหน้าประการทุกอย่างพี่นะเด้อแม่ซื้อเรานี่ได้
เอื้อยผัด
เอ้ยผัดก็ให้สมความมาตรปรารถนาทุกอย่างเด้อ
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยบ่ให้ซวยจักเถื่อ
เฮ้ยเหินเว้ย
แม่ใหญ่เกี้ยวอันผัดเนาะ
ไปอัน ไปทางเบาแสงบัดนี้นะพี่น้อง เบาแสงได้เงินเลยดีใจบ่เบาแสง
ดีใจสบายดี ก็บอกขอบคุณหลายๆเนาะทางใดก็
ทางเอื้อย
เอื้อย
อิตาลีเนาะทางอิตาลี
อิตาลีเนาะ
มาเอามามา
บอกขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ส่งมาให้บ่แซงเนาะเว้าก็บ่เป็นนะพี่น้อง
เบาแสงบ่ค่อยมีเงินเพิ่นนะ ฝากมาพอได้ซื้อน้ำมันวัดเติมเงินเนาะซื้ออยู่ซื้อกิน
ซื้อกินนะพี่น้อง
มีเกมให้ลิ้นนำเอื้อยว่า ให้ถ้วยอายุอัน ผัวกับเมียผัวอายุจักปีเมียอายุจักปี มีรางวัลละคนละ500 บาท มี3 รางวัล
ไม่ก็ไปนอนคิดก่อนตัว
ข่อยนอนคืนบัดคืนข่อยยังบ่จัก
ก็เอาเกมใหม่แล้วเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสินางมันก่อน
เนี่ยสิเล่นเกมก็เอาเกม
เราเอารูปให้เบิ่งอยู่ให้ทายเราอ่ะ
ให้เบิ่งรูปก่อนกัน
เดี๋ยวข่อยสิเอาให้เบิ่ง
อย่าว่า เอาไปตาสิม่วนได้บัด
รอรุ่นคลิปต่อไปเนาะ
เอ้า สิพืชได้บาท ใส่กำลังภายในทั้งเบิดได้บาท
<laughs> เจ้าบ่ต้องไปหาแล้วขี้ซี่มื้อนี้นะเจ้ามานั่ง
เจ้านอนคืนอยู่
<laughs>
หากี่ที่ไปขีดไป อันอยู่เท่าไรเนาะอยู่เท่าไรเนาะอยู่
บ่
เจ้าอย่าไปเว้าในนั้น
อัน เอาแนวนี้ สิเอารูปให้เบิ่งเลยให้แต่ละคนไปคิดแล้วตอนแรกเลยเอาบ่หรือว่าเอาเดี๋ยวนี้เลย
เอาเดี๋ยวนี้ก็ได้เอามาเบิ่งโลดเดี๋ยวนี้นะ
เอาเดี๋ยวนี้เนาะมันจัง
โดยมันจังสรุปแล้วเพราะว่าคนมาหลายตอน
เออแม่จังพ่อ
มันจังพ่อแม่ใหญ่เคี้ยวก็มาแล้วเนาะ
นี้
เอิ้นเอาแม่บักสร้างน้อยนั่นๆๆมันสิไปทาง
มาแรกจะมาเสลยเนาะ
บังหามบอยมามาหาม
ใหม่นะ ไปป้าดำไปเอาลูกหลานเจ้า
สิให้ผู้
ถ้าป้าดำ
สิให้ผู้ค้าไปขีดอยู่ไป
แล่นนำร้านตลอด
หากี่ซี่ก็ว่าปฏิพันธ์แข่งมาอีกบาทนี่ปฏิลากมาอีกแล้วขีดแต่ตัวเดียวบ้านกี่ซี่ก็ขีดอยู่เนาะ
<laughs> แล้วก็ จบเกมมันไทยอายุแล้วแล้วก็ซุมเฮามาวางแผนจัดงานวันเกิดให้เอื้อย โอเคเนาะรอชมคลิปหน้าเนาะพี่น้อง
กะวางแผน เอามื้อนี้สิฮอดโคขี้ซี่อยู่บ่เด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้ อ ฮะ
แม่
แม่ใหญ่เขียวฝากส่องนำเด้อพี่น้องเด้อ ส่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเด้อ เป็นกำลังบอกกำลัง
อาเต้แม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆ ต่อไปพี่น้องเอ้ย ขอบคุณคุณทุกๆ ท่านอยู่ในอันส่องสาวแพงเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข
โดย
สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆ ท่าน สาธุ
เป็นบุญมหาศาล 1,000 บาท
โดย
ดีใจขนาดเลย
สบายดี
เป็นบุญมหาศาล
เป็นบุญมหาศาลอีหลีเด้อเอื้อยเด้อ
อ้าว ป้าดำกับบังหำแตกแถวเลย
แม่ใหญ่เขียวก็เป็นอันหลาน เป็นอันน้าสาวเนาะ ขอโทษ เป็นน้าสาวของสาวแพงสาวเมาพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้น
แม่น FC สาวแพงฮู้เนาะ FC สาวแพงเพิ่นติดตามตลอด เพิ่นฮู้เนาะ แม่ใหญ่เขียวกับแม่ใหญ่เงิงเป็นน้าสาวของสาวแพงเองเนาะ เป็นน้องแม่พี่น้อง สบายดี